ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Toyota Yaris รุ่นปี 2026 รถยนต์ขนาดเล็กที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ Toyota ได้ปรับโฉม Yaris ใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้นพร้อมผสานดีไซน์ประสิทธิภาพและความคุ้มค่าเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ตลอดวิดีโอนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับรายละเอียดของตัวรถแบบครบทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกห้องโดยสารสมรรถนะการขับขี่และราคาจำหน่ายมาดูกันเลยว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เมื่อมองจากภายนอก Toyota Yaris 2026 ให้ความรู้สึกสดใหม่และเฉียบคมกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมเส้นสายที่คมขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดูสปอร์ตและทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดช่วยเพิ่มความหรูหราและให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้นในเวลากลางคืน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เรียบแต่ดูปราดเปรียว ทำให้รถดูคล่องตัวเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นอย่างมาก ส่วนด้านท้ายออกแบบไฟท้ายให้ดูโฉบเฉี่ยวและกว้างขึ้น ช่วยให้รถดูมั่นคงและดูแพงเกินขนาดตัวจริง โดยรวมแล้วดีไซน์ของ Yaris รุ่นนี้ให้ความรู้สึกโตขึ้นดูพรีเมียมและไม่ใช่รถเล็กธรรมดาอีกต่อไป เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความใส่ใจในรายละเอียดของโตโยต้าการออกแบบภายในเน้นความเรียบง่าย ใช้งานง่ายและดูทันสมัยแผงคอนโซลหน้าถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ วัสดุที่ใช้สัมผัสได้ถึงคุณภาพที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนก่อนหน้าจอระบบ Infotainment แบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้คุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะฟังเพลงใช้นำทางหรือรับสายโทรศัพท์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่าย โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ด้านหลังพวงมาลัยให้ข้อมูลที่ชัดเจนและอ่านง่าย เบาะนั่งด้านหน้าออกแบบให้รองรับสรีระ เหมาะทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ความสบายโดยรวมของห้องโดยสารถือว่าดีมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ พื้นที่เบาะหลังอาจไม่ได้กว้างมากนักตามสไตล์รถซับคอมแพคแต่ก็เพียงพอสำหรับการเดินทางระยะสั้นถึงปานกลาง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดเหมาะสม สามารถใส่ของใช้ประจำวันหรือกระเป๋าเดินทางได้สบาย เหมาะสำหรับคนเมืองหรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Yaris 2026 เน้นความสมดุลระหว่างความประหยัดและการใช้งานจริง เครื่องยนต์เบนซินที่พบได้บ่อยคือขนาดประมาณ 1.3 ถึง 1.5 ลิตร ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางบนทางหลวง ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ทำงานนุ่มนวลช่วยให้การขับขี่สบายและประหยัดน้ำมัน ในบางตลาดยังมีรุ่นไฮบริดซึ่งเป็นจุดเด่นของโตโยต้าเครื่องยนต์ไฮบริดช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรติดขัด การออกตัวทำได้เงียบและลื่นไหล แม้จะไม่ใช่รถที่เน้นความแรงหรือความสปอร์ต แต่ก็ให้ความมั่นใจและความคล่องตัวในการใช้งานจริง ช่วงล่างของ Yaris ถูกปรับจูนมาเพื่อความสบายสามารถซับแรงกระแทกจากถนนได้ดี พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาควบคุมง่ายเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทุกระดับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานประจำวัน ระบบเบรกตอบสนองได้ดีให้ความรู้สึกมั่นใจในทุกสถานการณ์ การ ขับขี่โดยรวมให้ความรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถโตโยต้ามาโดยตลอด ด้านความปลอดภัย Toyota Yaris 2026 มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แม้ว่ารายละเอียดอุปกรณ์อาจแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศ แต่โดยรวมแล้ว Yaris เป็นรถที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างชัดเจน มาถึงเรื่องราคากันบ้างซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับหลายคน ราคา Toyota Yaris 2026 จะแตกต่างกันไปตามตลาดและรุ่นย่อย ในหลายประเทศราคาจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับรถยนต์ขนาดเล็ก โดยรุ่นเริ่มต้นจะมีราคาประหยัด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถคันแรกหรือรถใช้งานในเมือง ส่วนรุ่นท็อปจะเพิ่มอุปกรณ์และเทคโนโลยีเข้ามาทำให้ราคาสูงขึ้นแต่ยังคงคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น Honda Hyundai หรือ Mazda Toyota Yaris ยังคงโดดเด่นในเรื่องความทนทาน ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง และมูลค่าขายต่อที่ดีซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายคนตัดสินใจเลือก Yaris เป็นรถคู่ใจในระยะยาว สรุปแล้ว Toyota Yaris 2026 เป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่พัฒนาขึ้นอย่างรอบด้าน ดีไซน์ภายนอกดูทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น ห้องโดยสารใช้งานง่ายและสะดวกสบาย สมรรถนะการขับขี่เหมาะกับชีวิตประจำวัน และราคาจำหน่ายก็ยังคงคุ้มค่าหากคุณกำลังมองหารถเล็กที่เชื่อถือได้ ประหยัดน้ำมันและใช้งานได้จริงในทุกวัน Yaris รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณมากที่รับชมจนจบหากคุณชอบรีวิว Toyota Yaris 2026 แบบนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและบอกผมด้วยว่าคุณอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนเป็นคันต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้วเจอกันครับ